ตะลุยสวนเกษตรน้องนิดสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณแม่มาช่วยลอกหอมเนาะอันนี้คือหอมที่เราปลูกเอง หัวใหญ่ไหมแม่ต้นใหญ่ไหมลักษณะต้นเป็นยังไง
ไม่งามเลย มันเพิ่งจะได้ น้อยวันจัง ยี่สิบกว่าวันเอง ก็เลยบังคับเอาขาย เพราะราคามันดี
ช่วงหน้าฝนราคาดีเนาะแม่ ต้องรีบเอา รีบเอาตามราคา
เลยรีบเอาออก มันก็เลยยังไม่แข็งแรงเลย
ค่ะ เดี๋ยวนะคะ มาดูใกล้ๆกัน
ยังอ่อนอยู่
ถึง อันนี้ยังไม่ถึงสามสิบวันยี่สิบกว่าวันนะคะ แต่ว่าลำต้นเขาก็ ลำต้นเขาก็ใหญ่อยู่ ใบเขาก็สวยนะคะ อันนี้ยังได้อยู่นะคะ แล้วก็ใบเขาจะแข็งค่ะ
ใบแข็งดี ต้นแข็งดี
ใบแข็งต้นแข็งนะคะ อย่างนี้ค่ะ อันนี้คือเราจะเก็บขายเองนะคะ ถ้าช่วงไหนที่แบบว่าออกเยอะๆเราก็ขายส่งเนาะ อันนี้วิธีลอกหอมของคุณแม่ค่ะ จากที่เป็นกอกอนะคะ หนึ่งกอมันจะมีหลายต้นเนาะ ก็จะ มาหักแยกๆๆออกเนาะ แล้วก็ลอกแบบนี้ได้เลย วิธีลอกหอมค่ะ
หลายต้นมาก
นี่หนึ่งกอ จะมีหลายหัวมากเลยค่ะ อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อันนี้หกต้น
ตอนนี้มีหลายต้น
ค่ะ กอนี้ก็จะเยอะหน่อย แต่ละต้นแต่ละกอจะไม่เท่ากันเนาะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดต้นค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ อันนี้เราก็จะลอกแค่ใบเล็กๆที่อยู่ด้านล่างสุดนะคะ เราจะดึงใบเล็กด้านล่างสุดออกนะคะ แล้วก็ดึงแค่ใบสองใบแค่นั้นค่ะ ลักษณะใบเล็กของเขาจะเป็น ใบเล็กแบบนี้ค่ะ ใบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะดึงไอ้พวกใบเล็กอย่างนี้ออกนะคะ แบบนี้นะคะ
เล็ก นะขนาดนี้ ดึงออก ขนาดนี้ดึงออก หอมยังอ่อนอยู่เลย มันอายุอ่อน อายุน้อยจัง แต่บังคับขาย
จ้า
ราคาดี
ขายตามราคาเนาะ พอเสร็จแล้วเราก็จะได้หอมสวยๆแบบนี้ค่ะ เตรียมขายกัน
หอมราคาแปดสิบ